สวัสดีค่ะ คลิปนี้พี่เมย์จะมาทำสไลม์แป้งเย็นเภสัชสีเขียวสูตรนุ่มฟูกันนะคะ ก่อนนี้พี่เมย์เคยสอนทำสไลม์สูตรแป้งเย็นเภสัชไปแล้ว แต่ว่าจะเป็นคนละสูตรกับวันนี้นะ น้องๆที่ยังไม่เคยดูสามารถคลิกดูได้ตามที่พี่เมย์ขึ้นให้หน้าจอเลยค่ะ ส่วนตอนนี้เราไปดูส่วนผสมของสไลม์ในวันนี้กันค่ะ อย่างแรกนะคะก็เป็นกาวน้ำใสค่ะ ใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ต่อมาก็เป็นแป้งเย็นเภสัชค่ะ วันนี้พี่เมย์ใช้สีเขียวนะคะ แต่ว่าน้องๆจะใช้เป็นสีชมพูหรือสีฟ้าก็ได้ค่ะ สบู่เหลวลักซ์ค่ะ ตัวนี้นะคะพี่เมย์จะบอกว่าถ้าใครไม่มีนะ สามารถใช้เป็นของสามอย่างนี้แทนได้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็เป็นโฟมล้างหน้ายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ต่อมาก็เป็นโฟมล้างมือคิเรอิค่ะ และสุดท้ายก็คือสบู่เหลวนกแก้วค่ะ เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งตามที่สะดวกหามาได้เลยนะคะ กลับมาดูที่ส่วนผสมกันต่อค่ะ สีผสมอาหารนะคะ ตัวนี้น้องๆจะใช้เป็นสีน้ำหรือสีโปสเตอร์ก็ได้ค่ะ และสุดท้ายก็คือน้ำเปล่าค่ะ วิธีทำนะคะ ขั้นแรกให้เราเทสบู่เหลวลักซ์ค่ะ วันนี้เราใช้หนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็ตักน้ำเปล่าลงไปผสมอีกหนึ่งช้อนเท่ากันค่ะ จากนั้นนะก็ให้ตีเขาเป็นฟองนะคะ เป็นฟองเนี่ยให้เป็นฟองถึงขนาดว่าเป็นฟองแบบโฟมเลยนะคะ ตีให้เขาขึ้นฟองมากที่สุดเลยยิ่งดีค่ะ ตีจนได้เป็นฟองโฟมแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ต่อมานะคะก็เทกาวลงไปห้าช้อนค่ะ แล้วก็คนอีกรอบหนึ่งนะคะ คนให้กาวกับโฟมเข้ากันดีเลยค่ะ จากนั้นก็เติมสีผสมอาหารลงไป คนจนสีเนียนทั่วเสมอกันนะคะ เทแป้งเย็นเภสัชลงในชามเปล่าค่ะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้เราใช้แค่นิดเดียว จากนั้นก็ให้เติมแป้งเย็นเภสัชลงในชามกาว แล้วก็คนค่ะ คนให้กาวเขาจับตัวกันเป็นก้อนนะคะ ถ้ากาวเขายังไม่จับตัวกันก็ให้เพิ่มแป้งเย็นเภสัชลงไปอีก เพิ่มไปทีละนิดนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ให้กาวเขาจับตัวกันเป็นก้อนทั้งหมดเลย คนจนเนื้อสไลม์ได้ที่แบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้ลองใช้มือจับออกมาดูค่ะ จะเห็นว่าเนื้อสไลม์เขาจับตัวกันเป็นก้อนทั้งหมดแล้วนะคะ ดึงออกมาก็ไม่ติดชามแล้วด้วย แต่ถ้าเราลองจับดูนะ แล้วเนื้อสไลม์ยังติดมืออยู่แบบนี้นะคะ วิธีทำนะ ก็ให้น้องๆใช้แป้งเภสัชที่เหลืออยู่เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ ตักขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็โรยลงไปที่มือค่ะ ใช้มืออีกข้างหนึ่งถูๆกัน จากนั้นก็ใช้มือเนี่ยค่ะ นวดแล้วก็ขยำเนื้อสไลม์ไปสักพักนะคะ เท่านี้เนื้อสไลม์เขาก็จะไม่ติดมือแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สไลม์แป้งเย็นเภสัชสูตรนุ่มๆฟูๆนะ สูตรนี้นะคะจะได้เนื้อสไลม์ที่นุ่มแล้วก็ฟูมากๆเลย ใครที่ชอบสไลม์แบบเนื้อนุ่มฟูนะคะ สูตรนี้ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งเลยนะที่พี่เมย์แนะนำค่ะ เพราะว่าวิธีทำก็ทำง่าย อุปกรณ์ก็หาง่าย ทุกอย่างนะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นหรือว่าร้านค้าทั่วไปเลยค่ะ หวังว่าน้องๆจะถูกใจกันนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่พี่เมย์ฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ วันนี้พี่เมย์ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย